แล้วครับ ก็วันนี้ก็วันเด็กอีกแล้วนะครับ วันเสาร์ที่2นะครับ มีคำถามจากสังคมนะครับ มีคำถามว่าวันเด็กเราให้อะไรกับเด็กบ้าง คือพูดกันให้นะครับ ว่าวันเด็กเราให้อะไรกับเด็กบ้าง เพราะว่ามันเป็นพูดง่ายๆก็วันเด็กก็คือวันสนุกสนานของเด็กใช่ไหมครับ วันพักผ่อนของเด็ก แล้วก็ผู้ใหญ่จะให้อะไรกับเด็กบ้าง มีสังคมถามนะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่าเด็กสมัยนี้ก็ อย่างเช่นพ่อแม่นะครับ ไม่ต้องให้ของขวัญก็ได้วันเด็กนะครับ ก็เพราะว่าให้ไปเยอะแล้ว ให้ทุกวัน แล้ว เดี๋ยวนี้คือแต่ละวันค่าใช้จ่ายมันสูงใช่ไหมครับ พ่อแม่ต้องให้ทุกวัน แต่ถ้าถามมาแล้วใครล่ะ สมควรให้ของเด็ก ผมแนะนำว่าเป็นสถาบันการศึกษาล่ะครับ สถาบันการศึกษาผอ.หรือครูครับ สมควรให้ความสุขกับเด็กบ้างนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณ ดูดเงินเด็กนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้สถาบันการเรียนดูดเงินเด็กทั้งนั้นนะครับ ดูดเงินเด็ก เด็กเอาเงินมาจากไหน ก็จากพ่อแม่ ให้ดูสิครับ ทุกวันค่าใช้จ่าย ค่ากินค่าอยู่ เดี๋ยวนี้มันมีค่าอยู่โรงเรียนด้วยนะ ต้องจ่ายด้วย แต่เขาไม่บอกเราว่าค่าอยู่โรงเรียนนะ สรุป ก่อนจะเข้าสถาบันได้เดี๋ยวนี้โอ้ยมันยุ่งยากนะครับ เด็กก็ต้องไปซื้อเก้าอี้ ซื้อเก้าอี้หมายถึงว่าต้องสอดใต้โต๊ะใช่ไหมครับ ถ้าโรงเรียนดังๆในเมืองหน่อยก็ราคาเป็น 30,000 ก็ได้ 30,000 ก็มี 50,000 ก็มี ไอ้ที่เข้าได้ฟรีก็มีนะครับ จับฉลาก แต่ถ้าพวกที่จับฉลากไม่ได้ก็ต้องออกเงินดังนั้น และบางคนว่าแล้วทำไมต้องไปแย่งโรงเรียนกันในเมือง ก็เพราะว่าโรงเรียนที่ชนบทบ้านนอกร้างหมดแล้ว ร้างหมดแล้ว ก็เพราะว่าการเรียนการสอนมันไม่ดีพอนะครับ คือพูดง่ายๆว่าครูมันสอนไม่ดีนะครับ ที่โรงเรียนบ้านนอกนะครับ ก็เลยก็พอครูสอนไม่ดีก็ครูก็สอนสบายสบาย เพราะว่าครูถ้า โรงเรียนยกตัวอย่างโรงเรียนบ้านนอกตามชนบทนะครับ พอครูคนไหนได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนชนบทครูผู้นั้นบอกสบายแล้วกูได้ มาอยู่โรงเรียนที่ อำเภอนั้นตำบลนั้นหมู่นั้น ก็ไม่ค่อยได้ กระตือรือร้นเท่าไหร่แล้วครับ ก็สอนเด็กไปอย่างนั้นอย่างนั้นเลยครับ เช้าจามเย็นจามนะครับ แต่ปัญหาเด็กพอจบแล้วนะครับ ไปสอบที่อื่นมันสอบไม่ได้ เพราะว่าเด็กมันความรู้มันอ่อนหัด ก็ สรุปก็ครูนะครับ พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติมันสอนเด็กไม่ดี มัน เกิดถ้าพูดถึงพิมพ์ก็พิมพ์มันเบี้ยวบ้างมันบิดบ้าง พอออกมาแล้วไปที่อื่นมันไม่ค่อยรับ เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าเด็กที่ว่าจบจาก โรงเรียนที่ว่าชนบทไปสมัครเข้าโรงเรียนที่ในเมืองก็ไม่รับ เพราะเขารู้ดี ถ้ารับไปก็ไปเรียนร่วมกับเด็กคนอื่นไม่ได้ ความรู้มันไม่ทัน ครูก็สอนยาก คือพูดง่ายๆว่าเด็กโรงเรียนที่จบจากบ้านชนบทนะครับภาษาอังกฤษได้ไปไม่กี่คำหรอกครับ มันได้แค่พยัญชนะแต่ถ้าเด็กที่เรียนโรงเรียนในเมืองมันได้ครบทั้งประโยคด้วยแล้วทีนี้มันจะไป อยู่ร่วมอย่างไรมันอยู่ร่วมไม่ได้นะครับเพราะว่าความรู้มันน้อยเกินไปใช่ไหมไอ้จบมันจบเหมือนกันแหละครับทัดเทียมกันแต่ความรู้มันไม่ทัดเทียมกันนะครับคือพูดง่ายๆว่าความรู้มันต่ำมากนะครับต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับโรงเรียนที่อยู่บ้านนอกนี่ความรู้เด็กต่ำกว่าความมาตรฐานแต่ถ้าอยู่ในเมืองเด็กมันก็ได้ตามมาตรฐานแล้วหน่วยงานเกี่ยวข้องนะครับแล้วทำไมไม่ควบคุม ไม่ตรวจสอบดูสิครับก็เรียกเด็กมาถามดูสิครับว่าเรียนอะไรบ้างแล้วเด็กมันมีความสามารถ ระดับไหนมันก็วัดกันได้แต่มันก็เฉยเฉยเฉยจนโรงเรียนร้างนะครับพ่อแม่ก็ไม่เด็กแม่ลูกอยู่แล้วเพราะอยู่ไปก็มันหูนะครับควายฉลาดกว่า แล้วจะอยู่อย่างไรโรงเรียนชนบทกันเมื่อลูกเรา มันไม่ได้ฉลาดควายยังจะฉลาดกว่าแล้ว เลยไม่ต้องอยู่กันครับแล้วทีนี้ก็ไปอยู่โรงเรียนในเมืองก็ธรรมดานะครับโรงเรียนในเมืองมันต้องแข่งขันกันครับแข่งขันกัน9โรงเรียนนะครับโรงเรียนในเมืองก็มันอยู่ในตัวเมืองที่ความเจริญแล้วก็อยู่ริมวงแหวนริมวงแหวนหมายถึงว่าในเมืองแหละครับแต่ด้านการเรียนการสอนก็สอนดีนะครับมันอาจจะเป็นโรงเรียน ราษฎร์บ้างหรือรัฐวิสาหกิจแต่เขาก็สอนดีนะครับแต่หุ่นทางนั้นล่ะครับแล้วให้นึกดูดิครับสมมติว่าเราอยู่ต่างอำเภอใช่ไหม เราอยู่จังหวัดนี้จริงนะครับสมมติว่าอยู่พัทลุงบางคนอยู่อำเภอเขาชัยสนแต่ทั้งให้ลูกมาเรียนที่ในอำเภอเมืองใช่ไหมครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แหละครับบางครั้งก็ต้องเอารถมาส่งลูกนะครับเป็นห่วงลูกเพราะลูกก็น้อยนิดอยู่ลูกแค่คนสองคนก็มาส่งขับรถมาส่งส่งจนลูกเรียนจบคิดดูสิครับส่งจนเรียกลูกเรียนจบก็เพราะหวังให้ลูกมีอนาคตใช่ไหม มาอยู่ในเมืองเดี๋ยวนี้เด็กเข้าเมืองอยู่ในเมืองทั้งนั้นนะครับอยู่ในเมืองทั้งนั้นเป็นที่มาของโรงเรียนร้างมันร้างเพราะอะไรก็เพราะว่า สถาบันผู้เกี่ยวข้องสถาบันการศึกษาไม่ได้ตรวจสอบว่าโรงเรียนมันมีคุณภาพไหมที่ครูสอนไม่สนใจก็อย่างว่านะครับก็เส้นสายนั่นแหละครับตรวจสอบไม่ได้มันไปเจอทางตันก็เลยก็เฉยๆไปเฉยๆแต่ว่าหน่วยงาน เกี่ยวข้องคงจะรู้นะครับว่างบประมาณแผ่นดินมันตกมาเท่าไหร่ล่ะครับเอามาสร้างโรงเรียนตามชนบท บางโรงเรียนเป็นตึกนะครับสะดวกสบายแต่ไม่มีเด็กนักเรียนเพราะว่าครูที่สอนไม่มีคุณภาพครูไม่มีคุณภาพแต่ทำไมครูกลุ่มนี้พอ พอไม่ได้สอนในชนบทพอไปอยู่ในเมืองมันสอนมีคุณภาพขึ้นแล้วก็มันก็ดิ้นรนครับ ดิ้นรนศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมันก็สอนได้มันสอนให้เด็กเก่งได้พออยู่ในเมืองพอมันไปเป็นครูในเมืองมันก็สอนให้เด็กเก่งได้เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็สรุปต่อไปก็ต้องเรียนในเมืองกันหมดเลยครับแล้วผมถามนะครับว่าส่งให้ ลูกอยู่โรงเรียนนะครับ หลักสูตรคุณเคยอ่านหลักสูตรบ้างไหมหลักสูตรที่ลูกเรียนนะครับผมเคยอ่านผมรู้ทันทีว่า ถ้าลูกจบเมื่อไรก็จะได้ไปเป็นทาสครับไปเป็นทาสองค์กรไปเป็นทาสหน่วยงาน เพราะว่าหลักสูตรเดี๋ยวนี้ก็ส่งเสริมให้เด็กที่จบแล้วไปเป็นทาสครับ ไปเป็นทาสบางคนว่าเป็นทาสอย่างไรผมจะอธิบายคำว่าเป็นทาสให้ฟังนะครับพอเรียนจบใช่ไหมพอเรียนจบกว่าจะเรียนจบมันสักกี่แสนหรือเป็นล้านก็แล้วแต่นะครับค่าใช้จ่ายที่พ่อแม่ต้องออกไปส่งให้ลูกเรียนกว่าจะเรียนจบพอได้ทำงานต้องซื้อตำแหน่งอีก ซื้อปีนี้ได้ปีหน้าได้ทำงานแต่ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ซื้อไว้แต่ปีที่แล้วปีนี้ไม่ได้งาน รออีกปีได้งานแน่นอน <laughs> เอาไปจ่ายอื่นเสียก่อน ถ้า ว่าท่านซื้อไปแล้ว อะไรไม่รู้ก็ ต้องขอเติมอีกนิด สักซอง ได้แน่นอน <laughs> ได้อะไรไม่รู้เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับแล้วสรุปตำแหน่งก็ต้องซื้อพอซื้อตำแหน่งแล้วรู้ไหมสตาร์ทเงินเดือนเท่าไหร่ก็หมื่นหมื่นต้นต้น หมื่นต้นต้นแล้วถามว่ามันจะพอจ่ายไหมก็ไม่พอจ่ายพอ สมมติว่าผู้ชายถ้า มีภรรยาด้วยภรรยาก็ต้องทำงานด้วยถ้าได้ภรรยาคนบ้านบ้านก็ไม่พอจ่ายหรอกครับเมื่อก่อน คนที่จบครูครับได้เมียบ้านบ้าน มาทำไร่ทำนาแต่ครูก็พอจ่ายเพราะเศรษฐกิจมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันค่าครองชีพแล้วมันสูงเงินแค่หมื่นต้นๆมันเอามาทำอะไรไม่ได้สรุปต้องมาพึ่งพ่อแม่อยู่ดีนะครับคือพูดง่ายๆว่าได้ทำงานแล้วต้องมาพึ่งพ่อแม่อยู่อีกคือพูดง่ายๆว่าได้ไปเป็นทาสก็แล้วเป็นทาสองค์กรแล้วยังมาพึ่งพ่อแม่อยู่อีกแล้วถามว่าอนาคตมันจะดีกันไหมก็ไม่ได้ดีหรอกครับแต่มันมีหน้ามีตาพ่อแม่ได้บอกผู้อื่นว่าลูกฉันเป็นครูลูกฉันเป็นตำรวจลูกฉันเป็นทำงานอยู่ที่องค์กรนู้นองค์กรนี้มีความภูมิใจใช่ไหมว่าลูกเราได้ทำงานจริงๆแล้วก็ไปเป็นทาสก็ชัดๆนะครับตอนเช้าก็ต้องไปถึงที่ทำงาน ไปทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันวิกตฤกษ์นะครับไปทุกวันคิดเลยอยู่กันจนอายุ60ครับเป็นทาสจนอายุ60 คือทาสที่มีเงินเดือนนะครับค่าตอบแทนถามว่ามันเยอะไหมถ้าพูดชีวิตเราทั้งชีวิตใช่ไหมครับ ค่าตอบแทนขั้นต่ำแค่ไม่ถึง 20,000 มันจะคุ้มไหมครับ ประมาณแล้วหลังๆก็ผมการันตีไม่เกิน 30,000 ไม่เกิน 30,000 แต่ถ้าที่ขั้นสูงๆมันมีสักกี่คนล่ะครับแต่ถ้าว่าพื้นฐานส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน 30,000 ทั้งนั้นนะทำงานอยู่กว่าจะออกมาได้เกษียณก็60บางคนก็ทนไม่ไหวแล้ว ออกที่58แล้วถามว่าบางคนมีความรู้เก่งมีประสบการณ์ใช่ไหมก็ใช่แต่ถามดิ ตอนข้าไปทำงานในองค์กรรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเอาความรู้ มาใช้ได้ไหมพัฒนา สถานที่จะเจริญขึ้นหรือเอาประสบการณ์มาทำให้ดีขึ้นทำไม่ได้เพราะหัวหน้าไม่ยอมหัวหน้าบอกว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้คือต้องรับคำสั่งของหัวหน้าหรือคนที่มี ตำแหน่งสูงกว่ายศสูงกว่าใช่ไหมครับผู้บังคับ บัญชาย่อมเหนือกว่าสั่งอย่างไรต้องทำอย่างนั้นก็สั่งเดิมๆสิครับสั่งเดิมๆให้ทำแบบสิ่งเดิมๆแล้วบางคนก็มัน มีความรู้เก่งกว่าหัวหน้าจะอีกครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ต้องยอมทำเดิมๆคือพูดง่ายๆว่าคนฉลาดมีไหวพริบไปบ้านต้องทำตัวเป็นคนโง่เมื่อก้าวไปอยู่ในองค์กรนะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับทั้งๆที่คนผู้นั้นฉลาดมีไหวพริบแต่ต้องทำตัวเป็นคนโง่ก็เพราะว่า ถ้าไม่ทำอย่างนั้นอยู่ไม่ได้ก็เลยก็ทนอยู่บางคนก็อึดอัดอยู่แบบอึดอัดตะคัดนะครับแต่ต้องทนอยู่บางคนก็ลาออกครับเพราะมันอยู่ไม่ไหวเพราะมองแล้วว่ามันไม่เหมือนที่คิดใช่ไหมลาออกแล้วทีนี้พวกที่ว่า เรียนจบแล้วไม่เป็นทาสนะมาทำอะไรก็ทำได้อิสระเสรีนะครับนี่ยกตัวอย่างผมก็เรียนสูงผมไม่บอกว่าเรียน จบอะไรนะครับผมไม่ยอมทำงานครับ ทำงานรัฐวิสาหกิจหรืองาน รัฐครับ เพราะผมรู้ดีนะครับว่าถึงไปทำไปก็ความเจริญก้าวหน้ามันช้าเพราะมันอยู่ที่เส้นสายด้วยนะครับถ้าเราไม่มีคนในอยู่ไม่มีเส้นไม่มีสายยากนะครับที่เราจะเจริญด้วยตำแหน่งให้มันรวดเร็วนะครับมันไม่รวดเร็วหรอกครับคือพูดกันง่ายๆถ้าเป็นตำรวจก็ได้แค่จ่าแก่ๆแหละครับไม่ได้เลื่อนขั้นหรอกไม่ว่าทำดีอย่างไรได้แค่จ่าแก่ๆนายร้อย นายร้อยแต่ก็นายร้อยไม่ได้เงินเดือน แค่ได้ติดรถนาย ได้ติดยศนายร้อยก็แค่นั้นและทีนี้ก็ครูก็เช่นกันไม่ได้เป็นผอ.หรอกครับ ถ้าไม่มีเส้นไม่มีเงินนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ก็สรุปแล้วก็มาจบ ที่ 30,000 ครับเงินเดือนจบที่ 30,000 ที่อะไรเนี่ยผมพูดถึงแล้วนะก็มันแต่มันดีว่าเราได้เป็นครูนะมันก็แค่นั้นแต่แล้วชีวิตเลยแล้วคิดสิครับว่าตอนแรกๆเงินเดือนไม่ถึง 30,000 พอใกล้จะออกมัน 30,000 แล้วเงิน 30,000 เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ดูถูกค่าเงินนะครับมันจ่ายไม่ค่อยพอนะครับแต่ถ้าเราออกมาทำงานส่วนตัวเราทำอะไรก็ได้ ภาคเกษตรหรือการค้าเราอยู่แบบสุขสบายวันไหนเราไม่ทำงานก็ได้เราพักผ่อนก็ได้เราทำงานก็ได้นะครับไม่มีใครมาบังคับเพราะว่าเราไม่ต้องอยู่ใน กฎระเบียบที่เคร่งครัดนะครับแต่ถ้าผู้ที่ทำงาน ในหน่วยงานมันต้องเคร่งครัดใช่ไหมครับอย่างยกตัวอย่าง วันนี้คนเมื่อคืนฝนตก ตอน สว่างอากาศหนาวเราจะนอนตื่น 9 นาฬิกาก็ได้ใช่ไหมถ้าเราทำงานส่วนตัวแต่ถ้าคนที่ทำงานเป็นราชการนอนไม่ได้มันต้องไปทำงานใช่ไหมครับเวลา8 นาฬิกาต้องถึงที่ทำงานนี่อย่างผมบางครั้งผมก็นอน ผมตื่นตี 7เพราะว่างานของผมก็ค้าขายผมก็อยู่แบบสุขสบายนะครับสบายใจเจิบจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไม่ต้องลาใครนะครับแค่บอกให้ภรรยารู้นะว่าตอนเดือนนั้นเดือนนี้ผมจะไปเที่ยวนะ ก็ภรรยาก็จะสั่งว่าก็ให้เตรียมของไอ้ที่ไว้ขายไอ้นู่นไอ้นี่ให้ไปให้สั่งมาทุกมาไว้จะทกไว้นี่มันก็เป็นแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ให้เพราะว่าเราไม่ข้องเกี่ยวกับคนจำนวนมากเรามีส่วนข้องเกี่ยวกับครอบครัวเรานะครับ คือภรรยาเราตัวเราและลูกๆเราก็บริหารมันให้นะครับบริหารให้กำไรเท่าไรก็เราไม่ต้องเอาไปแบ่งปันกับใครนะครับเราใช้ ชีวิตส่วนตัวแบบสุขสบายก็มันประชาธิปไตยนี่ครับแต่ถ้าเราไปทำงานอยู่ในองค์กรไม่ได้เป็นประชาธิปไตยหรอกครับเพราะว่าจะทำอะไรต้องรอคำสั่งให้เขาสั่งมา กว่าจะทำได้ทำให้มันดี ให้มันดีสุดๆก็ไม่ได้ ดีเกินไปก็ไม่ได้ แย่เกินไปก็ไม่ได้ต้องทำระดับกลางๆหวังว่าคงเข้าใจนะครับทำระดับกลางๆทำเร็วก็ไม่ได้ช้าก็ไม่ได้ไม่ว่าเลยทำให้มันพอดีแล้วมันจะเจริญได้อย่างไรนะครับนี่ไม่กี่วันก็มีการเลือกสสอีกนะครับก็รู้อยู่ครับการเลือกสสเช่นกันนะครับบางคนบอกว่าอย่าขายเสียงเด็ดขาด ไอ้มันไม่เคยขายหรอกครับเสียง ไม่มี การซื้อเสียงการขายสิทธิ์ขายเสียงไม่มี <laughs> มันไม่มีในระบบไม่มีเด็ดขาดเพราะมันมีองค์กรอยู่แล้วอตกก็คุมเข้มไม่มีสรุปไม่มีครับ แต่ถ้าเรารัก ผู้แทนคนใดหรือว่าพรรคใดเดี๋ยวนี้เขาก็แยกแล้วให้กาได้นะครับเลือกแต่ยังว่าเลยครับไม่ว่าเรา รักพรรคใด ไม่ว่าสีอะไรนะก็เรากาไปบางครั้งก็ผลสรุปตั้งรัฐบาลก็ไม่ได้ตามที่เลือกไปแล้วครับก็หาวิธีสารพัดอย่าง คือพูดให้ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ว่าต้นผม ได้ภรรยาประมาณสัก ปีได้นะครับภรรยาผมก็ท้องนี่ครับแล้วภรรยาบอกว่าอยากกินส้ม อยากกินส้มเพ่นแต่ก็ไอ้มันหวานหวานแล้วลูกใหญ่ๆผมก็ไปตลาดเลยครับพามอเตอร์ไซค์ไปซื้อส้มเพ่นมาให้เมีย คือก็พูดแล้วแพ้ท้องใช่ไหมอยากส้มผมก็ไปพอไปถึงก็ ซื้อส้มเป้น1 โลใช่ไหมผมก็เลือกเองนี่ครับเลือก พอเลือกได้แล้วให้ช่างดูแม่ค้าบอกโอ้มัน1 กิโลกว่าแม่ค้ามันก็เปลี่ยนสรุปที่ผมเลือกได้มันเปลี่ยนหมด มันเปลี่ยนหมดมันบอกว่ามันไม่ลงตัว1 กิโลผมบอกว่าอันแบบนี้ก็แล้วกัน ผมจะเลือกเอา ว่าลูกไหนก็ผมเอาลูกนั้นนะ ถ้ามัน2 โลก็2 โลผมก็เลือกสิครับเลือกเอาลูกใหญ่ๆเพราะมันดูออกใช่ไหมบางลูกมันก็ ห่วมเกินไปบางลูกมันก็แก่เกินไปเราก็ดูผิวส้มเราก็รู้ส่วนใหญ่สังเกตสิครับไอ้ที่ว่าลูกสวยๆใช่ไหมส้มมันจับโชว์ไว้ด้านหน้าดับโชว์ไว้ด้านหน้าไอ้ที่ไม่สวยใกล้จะเน่ามันไว้ด้านหลังพอเราเลือก ลูกดีๆมันอ้างว่ามันไม่พอดี1 กิโลมันก็เปลี่ยนสิครับมันเปลี่ยนหมดมันเปลี่ยนเอามาตั้งกลับที่เดิมแล้วมันเอาลูกไม่สวยให้ผมก็เลยตัดบท เลือกก็ไปปรากฏว่าพอเลือกได้ไม่ถึง2 กิโลนะครับผมว่าห้ามเปลี่ยนเอาแบบนี้แหละ เขาบอกว่าอันก็ให้ครบ2 กิโลที่คุณผมบอกไม่มันไม่ลงตัวไม่ถึง2 กิโลก็จ่ายได้มันไม่มีกฎว่าการซื้อส้มการซื้อผลไม้ต้องซื้อ1 กิโล2 กิโลมันไม่มีกฎก็จะซื้ออะไรก็ได้ก็คุณคิดก็ไปสิคิดเป็นกรัมก็ไปสิก็แม่ค้าก็ไม่พอใจจะหยิบออกผมก็ไม่หยิบออก จะไม่ขายผมก็ไม่ได้สรุปผมก็ได้ตามความต้องการนะครับนี่มันเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราเลือกโสโสเข้าไปเราเลือกพรรคที่เราชอบเข้าไปเราไปทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเราจะไปพูดอย่างนี้ไม่ได้พอเข้าไปแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลก็จัดไปจัดมาก็มันไปได้ พรรคที่คนไม่ต้องการนะครับนี่มันเป็นแบบนี้แล้ว เราไปเลือกทีนึงก็มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะมันไม่ได้ตามที่เจตนารมณ์ ที่เราไปเลือกใช่ไหมครับนี่มันเป็นแบบนี้เลยครับเดี๋ยวนี้มัน เดี๋ยวนี้นักการเมืองก็วางแผนล่วงหน้าไว้แล้วครับว่าก็จะให้พรรคใดได้เป็นนายกไอเราประชาชนมันทำอะไรไม่ได้แต่อย่างไรเสียผมก็ไปเลือกตลอดนะไม่ว่าก็ไปเลือกอะไรผมจะไปตลอดเพราะผมคิดว่าเราเกิดมาเป็นประชาชนแล้วเราก็ต้องทำตัวเป็นพลเมืองที่ดีต้องไปเลือกตั้งครับต้องไปหายเช้า ถ้าตอนบ่ายเผื่อฝนตกเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับทั้งที่รู้ว่าเลือกมากี่ปีแล้ว ก็ที่เราได้รับผลประโยชน์จากนักการเมืองมันมีนิดเดียวนะครับอย่างเมื่อก่อนก็ทางใต้ก็ฮิต พรรค สีน้ำเงินครับและถามกลับที่ว่าพรรคสีน้ำเงินทำอะไรให้กับจังหวัดพัทลุงเราบ้างก็ไม่มีพรรคสีน้ำเงินไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เราก็เลือกพรรคสีน้ำเงิน เพราะพรรคสีน้ำเงินนี่ก็บอกว่าแม้กระทั่งเสาไฟฟ้าลงในพรรคนี้ก็ยังได้ก็ได้จริงๆนะครับแต่สรุปก็มันไม่มีอะไรดีขึ้นจากพัทลุงนะครับเราเลือกพรรคสีน้ำเงินผมก็ไม่กล้าพูดชื่อพรรคนะครับเพราะมันหลายสีเดี๋ยวนี้ก็ผมก็ถ้าถามว่าผมเบื่อไหมกับการเมืองประเทศเราผมเบื่อแต่เราก็ต้องไปทำหน้าที่ของเรานะครับในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งและผมขอบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ให้ตรวจสอบให้ดีนะครับ ให้ดูให้ดีนะครับบัตร3ใบแล้วครับบัตร3ใบนะครับถ้าไม่แน่ใจก็ อย่าพึ่งนะครับให้ไปดูที่ด้านหน้าก่อนตอนไปใส่บัตรนะครับเพราะผมจะมีป้ายบอกว่าบัตร สีนี้ใส่เคยสี ว่าบัตรสีนั้นใส่ ว่าใส่นายกหรือใส่ผู้แทนหรืออย่างไรก็แล้วแต่เราต้องดูให้ดีแต่ก่อนจะเข้าคูหาเราต้องตรวจสอบให้ดีนะครับอย่า ไหนๆเราลงทุนค่ามันรถไปแล้วต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับอย่าให้เป็นบัตรเสียซะอีกนะครับมันอายก็ครับเดี๋ยวนี้ การ ศึกษาก็มันก็การศึกษาก็ดีแล้วคนรู้หนังสือกันหมดทุกคนเลยครับไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้คนไม่รู้หนังสือนะครับคนไม่รู้หนังสือ ตุยหมดแล้วยังในคนรู้หนังสือแล้วถ้าเรารู้หนังสือแล้วเราไปทำให้บัตรเสียอีกมันอายก็ครับ คนที่เขาตรวจบัตรเขา จะนึกในใจว่ายุคนี้แล้วยังมีคนกาผิดด้วยหรือนี่มันก็อายสิครับเราต้องกาให้ถูกครับวิธีกาให้ถูกเราก็ต้องดูให้ดีครับต้องตรวจสอบให้ดีนะครับว่าบัตรสีอะไรใส่นายกบัตรสีอะไรใส่ผู้แทนก็แบบนี้เลยครับมันไม่ได้ยากอะไรแต่เราต้องตั้งใจดูให้ดีนะครับแล้วเราไปใส่ให้ถูกต้องตามที่เราคิดว่าเราจะเลือกพรรคใดเป็นนายกเลือก ผู้แทนคนไหนเป็นนายกก็แค่นี้เองนะครับก็ขอให้ไปใช้สิทธิ์กัน 100% ละครับผมก็พูดเรื่องวันเด็กก็มาออกการใช้สิทธิ์อีกแล้ว ก็ขอจบไลฟ์สดแค่นี้หวัดดีก็ลา